มาถึงคนนี้ค่ะ
ค่ะ
พี่รัดเกล้า
คนที่เป๊กแบบว่าดูบ่อยๆและเสพงานอาร์ตของพี่เขาบ่อยๆพี่รัดเกล้าเป็นคนเรียบร้อยเนาะ
ไม่แต่ว่าพี่พี่รัดเกล้าอ่ะรับบทคือร้ายไม่ใช่ร้ายธรรมดานะร้ายมากเกือบทุกเรื่องเลยอ่ะจนคนเนี่ยอินกับละครถึงขนาดไปโพสต์ด่าในโซเชียล
อืม
ใช่
เคยโดนอะไรหนักๆมั้งพี่ในโซเชียล
เอ่อถ้าในโซเชียลนี่ก็มีโอ้โหไปตั้งแต่ดีกรีระดับน้อยๆไปจนถึงแบบขั้นสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ว่าเอ่อเอ่อเราเราก็พวกเยอะเราก็ไปดักตีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่แหละค่ะคคคอรมอนี่แหละ
อ๋อ
คอรมอนี่แหละค่ะก็เขาก็จะดักตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
รอ พอคนมาโพสต์ด่าตอนนั้นเป็นยังไงสภาพจิตใจเรา
คือเอ่อพูดพูดตรงๆก็คือจริงๆแล้วเนี่ย เราแยกแยะออกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าว่าบทบาทในละครกับตัวจริงเราเนี่ยเป็นยังไงแล้วเราก็รู้ว่าคนที่เขาเขามาโพสต์เนี่ยคือเขาอินกับในละครใช่
อินกับละคร
พี่รัดเกล้าคะเวลาพี่เดินสมมติไปห้างไปไหนเนี่ยมีคนมาเจอแล้วเขาแบบเฮ้ยอย่างนี้บ้างไหม
คือเจอหลายแบบเจอประเภทที่ว่าเอ่อเดินเข้ามาตีเลยก็มี
เป็นยังไงบ้างคะ ฮะ
ฮะ
ใช่ค่ะตีเลยคือ
ตียังไงพี่
ตีเพี้ยอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ตีแขนเลยใช่
แล้วแล้วพูดว่าไงคะตีแล้วพูดว่าไง
เกลียดมากนะเนี่ย
โอ
ใช่ร้ายมากทำไมเป็นคนอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้ แล้วเราเป็นยังไงคะ
ก็บอก
เราก็เลยตอบเขาไปว่า
ก็เฉยๆค่ะก็บอกว่าค่ะค่ะ
ไม่แต่ตัวจริงเขาน่ารักมาก
ใช่คือตัวจริงเขาเรียบร้อยมาก
คือ ตีบทแตกที่สุดเพราะว่าตรงกันข้ามกับคุณนภาเลย
เอาความร้ายมาจากไหนพี่ใครสอนความร้ายพี่
มันมันมันก็อยู่ที่เราต้องเข้าใจตัวละครอะนะคะเหมือนเราเข้าใจ ใครสักคนหนึ่งในชีวิตจริงเข้าใจเพื่อนเข้าใจเอ่อคนรู้จักหรือใครก็ตามเนี่ยแต่ต้องเข้าใจอย่างดีมากๆเลยรู้จักเขาอย่างละเอียด คิดแทนเขาได้แบบนั้นเลยแล้วเราจะเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังการกระทำแล้วก็จุดมุ่งหมายในชีวิตเขาว่าทำไมเขาถึงต้องทำขนาดนั้นแล้วเราก็ปล่อยให้ตัวละครพาเราไป
เอาอย่างนี้ดีกว่า เราอยากให้เราเป็นผู้กำกับแล้วให้พี่รัดเกล้าอ่ะแสดงสีหน้าตามที่เราออเดอร์
เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงคุณภาพ
ถูกต้องเพราะว่ารับได้ทุกบทอยู่แล้วอยากได้หน้าร้าย ตากล้องคนนี้มันจะขโมยกระเป๋าสตางค์เรา
มันจะเขมือบแล้ว มันจะเดินเข้ามา
นอกจากนั้นมันยังขโมยรถเราอีก ขโมยรถไม่พอมันยังจะขโมยหมาเราด้วย ทีนี้พอมันขโมยไปได้แล้วเราก็เศร้า เศร้าแล้วเราก็ เศร้ามาก
เราก็เลยไปกินผลไม้
ๆแล้วอร่อย
นี่นี่นี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำตามตลอดเลย
ก็ผลไม้ก็ต้องอร่อยเลยแหละ
ใช่
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี